ใครที่ใช้รถฟอร์ดแล้วมีปัญหาเรื่องเปิดประตูยากล็อกยาก ใช้มา สองสาม ปีหรือ สี่ห้า ปี อาจจะกดล็อกหรือเปิดประตูยาก เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเปลี่ยนแบตเตอรี่กันนะครับ คือไม่จำเป็นต้องเข้าศูนย์หรือเข้าร้านอาจจะแพง เปลี่ยนด้วยตัวเองได้นะครับ อันนี้คือกุญแจฟอร์ด ฟอร์ดเรนเจอร์นะครับ มาดูวิธีเปลี่ยน กดล็อกกุญแจขึ้นมาเลยครับ เปิดกุญแจ นี่มันจะมีร่องอยู่ตรงนี้ ใช้ปลายมีด หรือกรรไกร หรือพวกไขควงวัดไฟก็ได้นะครับ แงะตรงนี้แย่เข้าไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวหัก อืม ออกแล้วนะครับ นี่มันจะมีแบตเตอรี่อยู่ข้างใน เพราะว่าแบตเตอรี่ใช้นานๆไปมันก็เสื่อมนะครับ นี่งัดออกมาแล้ว ไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อก็มีขายนะครับ แนะนำให้ใช้เบอร์เดียวกับก้อนเดิมที่เราแงะออกนะครับ ผมไปซื้อมาแล้วก้อนละไม่กี่บาท แล้วเราใส่กลับคืนก็ใส่กลับคืนเหมือนเดิมนะครับ เอาบวกออกข้างนอก อันนี้ก็บีบเข้าตามล็อกมันเลยนะครับ มันมีล็อกให้บีบ เนี่ยก็บีบแรงๆ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย อันนี้กุญแจฟอร์ดเรนเจอร์